เอาละค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับกลับมาอีกครั้งในช่องของชีวัตนะคะ วันนี้ชีวัตกลับมาพร้อมกับอาชีพสาย Astrologian นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำข้อมูลสอนอาชีพมานานมากก็ขอกลับมาพร้อมกับอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ชีวัตรักมาก Astrologian นะคะ อย่างที่รู้กันหรือเปล่าว่าคือ Healer สายเติมเลือดนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าวิธีการเล่นเนี่ยต้องปลดล็อก skill นิ้วหมึกนะคะ เพราะมันมีปุ่มเยอะ แถมมีอะไรให้กดมากมายแบบเอิ่มจะเยอะไปไหนคะท่าน แต่เชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถแน่นอน ในตอนแรกใครที่เพิ่งเปิดอาชีพนี้มานะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า เออ มันเยอะจังวะ ทำไมมันเยอะไปหมดเลย อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด แต่เชื่อเถอะค่ะว่าถ้ามันสวยงามตระการตานะคะ ชนิดที่ว่าพอเล่นเป็นแล้วเนี่ยจะสนุกไปกับมัน แล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบ โอ้ ฉันคือโหราศาสตร์ ฉันคือนักดาราศาสตร์ ฉันคือผู้ควบคุมดวงดาว อะ อย่างที่เกริ่นนะคะว่าอาชีพนี้นะคะ ถ้ามันเยอะ เพราะงั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะยาวแบบยาว ยาวมากๆ ยาว ยังไงก็ <laughs> ฝากอดทนดู หรือถ้าไม่อยากทนนะ <laughs> ก็โดดไปดูตาม time stamp ใน description กันละกันเนาะ ยังไงชีวัตใส่ข้อมูลไปให้แล้ว ก็อย่าลืมก่อนไปดูนะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับ แถมเม้นเป็นกำลังใจให้ชีวัตด้วยก็ดี อีอีโอเค ไปดูกันเลยจ้า ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความเข้าใจไพ่แต่ละใบที่เรามีก่อน สำหรับสาย Astrologian นะคะ จะแบ่งไพ่ออกเป็นสองกอง สำหรับกองแรกนะคะ จะเป็นกองใหญ่ที่มีหน้าไพ่แตกต่างกันทั้งหมด หก ใบ และกองสองนะคะ เป็นกองเล็กที่มีหน้าไพ่แค่สองใบเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาลงรายละเอียดสำหรับไพ่กองหลักกันก่อน สำหรับไพ่กองหลักนะคะ เราจะมี skill ท่าที่ใช้กับไพ่กองนี้อยู่ทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันนะคะ ซึ่งขอแปลให้เข้าใจง่ายๆ คือ draw จั่วไพ่นะคะ redraw จั่วใหม่นะคะ play เล่นการ์ด แล้วก็ astrodine เป็นเล่นเอฟเฟกต์นะคะ จากที่บอกไปนะคะ คือไพ่ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด หก ใบ ใน หก ใบนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น สอง หมวด ซึ่งไม่ต้องจำทั้ง หก ใบก็ได้นะคะ ให้รู้แค่ว่า หก ใบนี้เนี่ยแบ่งออกเป็น สอง หมวดหลักก็คือ หนึ่ง ไพ่แจกให้ melee ดี พี เอส ในที่นี้นะคะ รวมถึงแทงด้วย สอง นะคะ ไพ่แจกให้กับ Range ดี พี เอส Caster นะคะ ในที่นี้ก็รวมถึง Healer ด้วยเหมือนกัน แต่จำไว้นะคะว่าเวลาแจกไพ่ให้แจก ดี พี เอส เป็นหลักนะคะ ยกเว้นไม่เหลือใครแล้ว ค่อยไปแจกแท้งหรือ Healer ซึ่งไม่น่าจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ ยกเว้นอยู่ในดันสี่คน แล้วมันไม่เหลือใครแล้วจริงๆอย่างเงี้ย จะเจียดแบ่งไปให้แท้งก็ได้ โอเค วิธีการแยกกลุ่มไพ่สองหมวดนะคะ มีหลายวิธี วิธีแบบบ้านๆที่ชีวัตเคยทำสมัยก่อน คือจำหน้าไพ่เอา จำเอาหน้าเลย คือจำเอาเลยตามรูปนะคะ วิธีที่สองคือง่ายขึ้นมาก ง่ายจนรู้สึกว่าวิธีแรกทำไปทำไมก็ไม่รู้ คือดูขอบไพ่ที่จั่วมานะคะ จะสังเกตได้ว่ามันมีขอบสีที่แตกต่างกันนะ ขอบฟ้าแจก melee ขอบม่วงแจก range จบ สำหรับการแจกไพ่นะคะ กองหลักก็จะมีประมาณนี้ เข้าใจส่วนนี้แล้วเนี่ย เราจะมาดูเรื่องการเล่นเอฟเฟกต์กัน หลังจากที่เราได้ลองแจกไพ่กันไปบ้างแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นได้ว่าในไพ่หกใบของเรานะคะ เวลาแจกไปเนี่ย มันจะคืนกลับมาเป็นดอกไพ่สามแบบ คือพระอาทิตย์ พระจันทร์เต็มดวง แล้วก็พระจันทร์เสี้ยว การเก็บดอกนี้นะคะ คือที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงมี skill redraw จั่วใหม่นะคะ เพื่อเปลี่ยนดอกไพ่ให้กลายเป็นดอกที่แตกต่างกัน ถึงแม้ว่ามันจะให้เราจั่วใหม่ได้แค่รอบเดียวก็เหอะ ตอนนี้ดอกไพ่นะคะ มีผลกับอะไร ดอกไพ่นะคะ จะมีผลเอฟเฟกต์เมื่อกดท่า Astrodian เล่นเอฟเฟกต์นะคะ ถ้าเรามีดอกที่เหมือนกันทั้งหมด สาม ดอก แปลว่าชีวิตบัดซบมากค่ะ คือซวย ซวยสุด ซวยไม่รู้จะซวยยังไงอะบอกเลย ดงดันจบรอบนั้นคือก็ไปทำบุญนะ คือมันยากมากที่จะทำให้ได้ไพ่ดอกเหมือนกันหมด ถ้ามีจั่วใหม่แล้ว จากรูปตัวอย่างนี่คือชีวะจั่วนานมากกว่ามันจะออกมาเป็นดอกเหมือนกันทั้งหมดแบบนี้อะนะ คือเอฟเฟกต์ดอกเหมือนกันหมดเนี่ย มันจะแค่ช่วยเพิ่ม เอ็ม พี ให้เรา ซึ่งมันง่อยมากไง <laughs> เพราะปกติเวลาเราจั่วไพ่ใบหนึ่งได้เนี่ย มันจะได้ เอ็ม พี คืนกลับมา ห้าร้อย ทันที การเล่นเอฟเฟกต์นี้ไปคือง่อยแบบง่อยสุด ง่อยจนรู้สึกก็แบบ เล่นทำไม ใครดูคลิปนี้จบนะคะ และยังไม่ยอมจั่วใหม่แก้ดอก ยังฝืนเล่นเอฟเฟกต์แบบดอกประเภทเดียว คือจะตามไปตีพูดจริง อย่าหาทำนะ อ่ะ ต่อมานะคะ คือดอกสองประเภทนะคะ อันนี้ได้บ่อยหน่อย ชีวิตธรรมดานะคะ ไม่ดีไม่ร้าย ไม่ต้องไปทำบุญก็ได้ แต่ทำก็ดี คือเอฟเฟกต์ดอกสองประเภทเนี่ย มันจะทางช่วยเพิ่ม เอ็ม พี เหมือนดอกแบบเดียว แล้วก็ได้ลดเวลาร่ายลง สิบเปอร์เซ็นต์ คือก็ดีกว่าดอกแบบเดียวขึ้นมานิดนึง อย่างน้อยเราร่ายท่าต่างๆได้ไวขึ้นนิดหน่อย มันก็ช่วยได้อยู่บ้างอะ ส่วนดอกแบบสุดท้ายนะคะ คือดอกยิ่งใหญ่อลังการเกินต้านนะคะ คือแบบสามดอกไม่เหมือนกันเลย อันนี้คือเป็นคนมีบุญนะคะ เพราะว่าจะได้เอฟเฟกต์ทั้งเพิ่ม เอ็ม พี ลดเวลาร่าย แถมทำให้ตีแรง ฮิวแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีที่สุดนะคะ ปังที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด จบ และนี่คือความแตกต่างของการเล่นเอฟเฟกต์ดอกทั้งสามดอกนั่นเอง หลักการเล่นพื้นฐานสำหรับไพ่กองหลักก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเข้าใจแล้วว่าไพ่มันแจกให้ใคร ไพ่แต่ละอันเนี่ยมันส่งผลกับการให้ดอกยังไง แล้วดอกส่งผลกับ Astrodian การเล่นเอฟเฟกต์ยังไงเนี่ย ก็จะเข้าใจแล้วว่าไพ่กองหลักของเราเนี่ยมันมี cycle ประมาณนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาดูรายละเอียดไพ่กองเล็กหรือ Minor Arcana ของเราเนี่ย เวลากดใช้ skill นะคะ มันจะใช้จั่วใช้เล่นด้วย skill เดียวเลย โดยมีไพ่แค่สองใบนะ ก็คือ Lord of Cloud แล้วก็ Lady of Crown จำแค่ว่า Lord สีแดงทำ damage Lady ติดปีกฮิวหมู่ จบ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทำความเข้าใจเรื่องการใช้ไพ่ทั้งสองกองของ Astrologian แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าไพ่ทั้งหมดของอาชีพนี้เนี่ย หลักๆ คือเอามา buff เอามาเพิ่มพลังให้ทีม ดังนั้นท่าสุดท้ายก่อนจะจบหลักสูตร buff พลังใดๆเนี่ย ก็คือท่า Divination นะคะ คือเป็นเลดบับนั่นแหละ ถ้าแปลตรงตัวนะ ให้กดทุกๆ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที โอเคค่ะสำหรับการ combine ท่า buff ทั้งหมดรวมกับการเล่นนะคะ ก็คือเวลาเราเข้าไปใน dungeon หรือเข้าไปในพื้นที่ใดๆก็ตามที่เราต้องเข้าไปเล่นแล้วใช่ไหมให้เราจั่วไพ่ก่อนเป็นลำดับแรกนะคะจำไว้ว่า skill หลักๆของอาชีพ Astrologian คือเราจะต้องจั่วไพ่ให้ได้ทุกๆ cooldown ของเรานะคะ เข้าใจว่ามันยากก็ค่อยๆทำกันไปอ่ะตอนนี้จั่วไพ่เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราจั่วได้แค่ตัวไพ่ที่เป็นกอง Major Arcana นะคะ กอง Minor เนี่ยเราจะยังจั่วไม่ได้ เราจะจั่วได้ก็ต่อเมื่อเราทำ damage ไปแล้วเท่านั้น Minor Arcana ถึงจะสามารถจั่วขึ้นมาได้ ตอนนี้ให้สังเกตอีกว่าไอตัวไพ่เนี่ยเวลาเราแจกแล้วให้มันเกิดประสิทธิภาพเกิดเกิดประสิทธิผลนะไพ่มันจะมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลกับเป้าหมายของเราก็ต่อเมื่อเราทำ damage แล้วเท่านั้น ดังนั้นการจั่วไพ่ขึ้นมาก่อนคือการจั่วให้เกิด cooldown เพราะว่าจั่วไพ่มันจั่วได้แค่สองมันจั่วได้สองทีใช่ไหมก็คือจั่วครั้งหนึ่งไปเพื่อให้มันเกิด cooldown เราจะได้จั่วเพิ่มได้ภายในระยะเวลาที่เร็วขึ้น ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่จั่วไพ่นะจำไว้ว่าเราจะต้องยิงก่อนพอยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่า Minor Arcana เนี่ยทำงานแล้วเราสามารถจั่วไพ่ Minor Arcana ได้ แล้วตอนนี้เองหลังจากที่เรายิงไปแล้วเนี่ยเราถึงจะสามารถแจกไพ่เป็น buff แล้วก็เก็บดอกได้ ถ้าเรายังไม่ยิงนะคะ ทันทีที่เราแจกไพ่ไปอ่ะถ้าเรายังไม่ทำ damage อะไรเลย คืออยู่นอก fight แล้วจั่วไพ่แล้วแล้วเราเล่นเนี่ย ดอกตรงนี้มันจะไม่ขึ้น โอเคนะอ่ะจากนั้นพอเราเก็บอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จั่ว Minor Arcana ได้จั่วไพ่หลักแล้วเราก็ยิงของเราไปเรื่อยเปื่อยใช่ไหมอ่าเราก็เก็บไพ่เห็นปะตอนนี้ดอกมันสลับอยู่มันไม่ได้ ดอกมันไม่ได้ก็ redraw ไปค่ะ redraw ไปแล้วก็ยิงไปอ่ะอันนี้ได้ดอกสามดอกแล้วดวงดีมากๆเป็นคนมีบุญนะคะ เวลาเรากดท่า Astrodian เนี่ยให้กดคู่กับ Light Speed นะคะเพราะ Light Speed จะทำให้ท่าทุกท่าของเราเนี่ยมันกลายเป็นท่า Instant คือเราไม่ต้องยืนไล่กด Light Speed คู่กับไอตัวท่าเอ่อ Astrodian แล้วให้กด Divination นะคะ เพื่อที่ตรงนี้เนี่ยเราจะได้ยิงแบบ Instant ได้ แล้วก็จำไว้ด้วยว่าทันทีที่กด Divination นะคะ ให้ยิงท่า Minor Arcana ในช่วงของ Divination เพราะว่า Minor Arcana เนี่ย ถ้าเราจั่วได้ไพ่หลอดใช่ไหมเมื่อกี้เห็นใช่ไหมว่าจั่วได้ไพ่หลอดสีแดงเนี่ย เราเอาไพ่หลอดไปกดในช่วงของ Divination เนี่ย ก็จะทำให้เราทำ damage ได้มากขึ้น นั่นเอง จบแล้วนี่คือวิธีการ rotate ตัวไพ่และ buff ของเราจะเห็นว่าทุกอย่างมันก็ค่อนๆวนมาเรื่อยๆนะอ่ะก็ค่อยๆลองดู ค่อยๆจั่วไพ่ค่อยๆสับไพ่ค่อยๆเล่นกันไป ตอนแรกๆมันก็อาจจะลำบากหน่อยสำหรับผู้เล่นที่ต้องแบบหันไปดูตรงนู้นหันไปดูตรงนี้ หันไปดูไพ่ด้วย อะไรก็ไม่รู้ ก็สู้ๆค่ะทุกคน ต่อมานะคะ ชีวาจะขอค่อยๆอธิบายกลุ่ม skill ท่า heal ของอาชีพ Astrologian นะคะ เริ่มแรกนะคะคือเริ่มที่ท่ากลุ่มท่า heal เดี่ยวก่อน กลุ่มท่า heal เดี่ยวนะคะ จะเริ่มด้วยท่า Benefic นะคะ ก็ restore target เอช พี เนาะ Cure Potency ห้าร้อย อันนี้ก็คือ เป็นท่า heal พื้นฐาน Benefic ต่อมานะคะ Benefic สอง เป้าหมายเดียวเหมือนกัน Restore Target ทีตอนเนี้ย Cure Potency เพิ่มเป็น แปดร้อย นะคะ ต่อมา Essential Dignity นะคะ อันนี้คือท่างัด กดแล้วมันจะกลายเป็น Instant คือท่านี้มันมี stack ทั้งหมด สอง อัน กดปุ๊บมันจะ heal ขึ้นมาได้เลย ก็คือ Potency สี่ร้อย มันจะไม่เหมือน Benefic หนึ่ง กับ Benefic สอง ที่มันจะต้องใช้เวลาในการร่ายทั้งหมด สอง จุดกว่าวินาที อันนี้ก็จะเป็น Instant ต่อมานะคะ คือท่า Aspect Benefic อันนี้คือเป็น Instant เหมือนกัน แปะปุ๊บ เป้าหมายจะ regen ค่อยๆ regen เลือดขึ้นมา ก็แปะเรื่อยๆให้กับแท้งเวลาลง dungeon นะคะ ต่อมานะคะ กลุ่มต่อมาคือกลุ่มที่ชื่อว่าเอ่อ Helios กับพวก Aspect Helios สองอันเนี้ยจะเป็นท่าฮิวหมู่ ซึ่งมันมีลูกเล่นในการเล่นอยู่ก็คือ เวลาเรากดท่า Aspect Helios นะคะ สังเกตว่า Cure Potency มันจะอยู่ที่ Helios ปกติอยู่ที่ สี่ร้อย ใช่ไหม Aspect Helios อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แต่ Aspect Helios ถึงแม้ว่าจะเคียวได้น้อยกว่า แต่ว่ามันจะใส่ Regen หมู่ให้กับคนที่อยู่รอบๆด้วย อันนี้คือ Aspect Helios จะสังเกตเห็นได้ว่า duration ของเอ่อไอตัว Aspect Helios อ่ะมันอยู่ที่ สิบห้า วินาทีใช่ไหมอ่ะ ให้มาดูท่าที่ชื่อว่า Horoscope นะคะ Horoscope เนี่ย ถ้าเรากดปกติอ่ะ มันจะเอ่อให้สถานะ Horoscope ให้กับเพื่อนๆรอบตัวเราเป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบ วินาที แต่หลังจากที่เรามีเอฟเฟกต์ของ Horoscope ติดอยู่กับตัวเราและเพื่อนๆเราแล้วเนี่ย ถ้าเรากดท่า Helios หรือ Aspect Helios เนี่ย มันจะทำให้ Horoscope อ่ะ มันยืดเวลาจาก สิบ วินาทีเป็น สามสิบ วินาที แล้วมันก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมาให้เพื่อนทันทีที่เอ่อ Horoscope มันหมดเวลา อ่ะ ดูนะ ถ้าเรากด Horoscope ใช่ไหม เห็นไหมมันมีอยู่ทั้งหมด สิบ วิ แล้วถ้าเรากด Aspect Helios ใช่ปะ เห็นปะ Horoscope มันจะเด้งขึ้นมาเป็น สามสิบ วิ ซึ่งทันทีที่ Horoscope มันหมดอายุของมันอะมันจะได้ Healing ด้วย ซึ่งระหว่างตรงเนี้ย ตรงเนี้ย Helios มันก็ทำงานของเขา ไอไอตัว Helios มันก็ทำงานของเขาไปใช่ปะให้ Regen ของเรามาเรื่อยๆ Horoscope มันก็จะนับถอยหลังของมันไปอย่างเงี้ย แล้วพอหมดปุ๊บอะมันก็จะได้ Regen กลับมา อันนี้คือวิธีการใช้ท่า Horoscope หรือถ้าเราอยากจะใช้งานเลยอย่างเงี้ย ก็คือกดอีกที มันก็จะเด้งเลือดได้เลยทันที อ่ะ เดี๋ยวดูนะ พอหมดปุ๊บ เห็นปะ Horoscope มันจะให้เอฟเฟกต์ก็คือคืนเป็นเลือดกลับมา โอเค อันนี้คือวิธีการเล่น Horoscope กับ Helios เอ่อ ต่อมาคือกลุ่ม heal หมู่อีกกลุ่มหนึ่งของ Astro ก็คือเอ่อ Celestial Opposition อันเนี้ยมันเป็น Instant พอแปะปุ๊บอะมันจะ regen เหมือนเหมือนกับไอตัว Aspect Helios เลยก็คือให้ Cure Potency ประมาณ สองร้อย ใกล้ๆกัน อันนี้มัน สองร้อยห้าสิบ อันนี้มัน สองร้อย แต่อันเนี้ยมันจะไม่ใช่เอ่อ casting คือสองท่านี้มันเป็น casting ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็น instant คือกดปุ๊บมันจะทำงานเลย ซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะแปะ regen ให้ด้วย เป็นระยะเวลาทั้งหมด สิบห้า วินาที regen ก็ หนึ่งร้อย potency ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกัน เวลาลงดันหรืออะไรเงี้ย ก็คือโยนทิ้งไป อันต่อมานะคะคือโดม collective con เอ่อ unconscious เนี่ยเอ่อ unconscious เนี่ยอะไรอ่านไม่ออก มันเป็นโดมสำหรับ Astro จะสังเกตได้ว่ามีหลายครั้งที่เราลงดันหรือเล่นอะไรอย่างนี้นะ แล้วเราเห็นคนกางโดมค้างไว้ มันไม่จำเป็นต้องกางโดมค้างไว้นะคะสำหรับอาชีพ Astro สังเกตนะ คือมันสามารถยืนค้างแบบนี้ได้ เห็นปะมันจะมีโดมอยู่ มันมันยืนค้างอย่างนี้ได้ แต่มันไม่จำเป็นต้องยืนค้าง เพราะทันทีที่เรากดปุ๊บอะเอฟเฟกต์มันติดตัวคนที่อยู่รอบๆที่อยู่ในโดมทันทีเลย ก็คือกดปุ๊บแล้วก็คือวิ่งทำอย่างอื่นได้เลย ไม่จำเป็นต้องยืนค้างไว้ อันนี้คือข้อควรรู้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นอาชีพ Astro แล้วยืนกดโดมค้างไว้ มันไม่จำเป็นนะจำไว้ มันไม่จำเป็น คือกดแค่คุมเสร็จปุ๊บแล้วไปทำอย่างอื่น อ่ะ โอเค อันนี้คือเรื่องโดม เรื่องต่อมาคือเรื่องของ Early Star นะคะ Early Star เนี่ย ชีวาเรียกมันว่าปุ๋งปุ้ง คือรัศมีของมันอะใหญ่มาก มันมันใหญ่จริงๆนะ คือมันครอบได้ทั้งบ้านทั้งหลังนี้เลยเวลาเราวางอย่างนี้ใช่ปะ Early Star เนี่ยเป็นทั้ง damage แล้วก็เป็นทั้ง heal ให้กับทีมด้วย มันใหญ่มากเลยอะพอวางลงใช่ไหม มันจะเป็นดาวอย่างเงี้ย อยู่ตรงกลาง นี่คือจุดศูนย์กลางของดวงดาว ซึ่งมันคุมบ้านชีวัตอยู่ตอนเนี้ย มันมองไม่เห็นปลายหางของตัวมันด้วยซ้ำอ่ะ ตอนนี้เวลาเราวางอ่ะ เห็นป้ามันมีระยะทั้งหมด มันจะเปลี่ยนสถานะเป็นอีกสิบวิ ซึ่งตรงเนี้ย พอเรากด heal อ่ะ มันจะ heal ขึ้นมาได้แรงขึ้น ถ้าเราไปดูสถานะของมันใช่ไหม เอ่อ อ่ะ ระเบิดมันจะได้ heal กลับมา ไอตัว Early Star เนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่าทันทีที่เรากดนะคะ มันจะนับถอยหลัง สิบ วินาที ถ้าภายใน สิบ วินาทีแรกเรากดทันทีเนี่ย มันจะได้ heal กลับมา แล้วก็ทำ damage ในสนามเหมือนกัน แต่ potency ของมันอะจะน้อยกว่ากรณีที่มันเปลี่ยน buff เป็น สิบ วินาทีหลังแล้ว ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้วางแล้วก็ปล่อยทิ้งเลย แต่ถ้าวางแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันคับขันต้อง heal จริงๆ ก็ heal ขึ้นมา ถ้าสังเกตดูจากไอตัวตัวไอ description ที่มันเขียนไว้นะ เห็นไหมวาง สิบ วินาทีแรก Cure Potency อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ แต่หลังจาก สิบ วินาทีแรกไปแล้วอ่ะ เข้าวินาทีที่ สิบเอ็ด ถึงวินาทีที่ ยี่สิบอะค่ะ มันจะเปลี่ยน Cure Potency เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งมันคุ้มกว่า ก็ให้ดูสถานะดีๆ อ่ะเดี๋ยวดูสถานะใหม่นะ วางให้ดูใหม่ อันนี้คือสถานะแรก สิบ วินาทีนับถอยหลัง อ่ะ แล้วเดี๋ยวดู ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊บ ฮะ สถานะมันเปลี่ยนไป อันนี้เป็น Giant Dominant มันก็จะ Cure Potency สูงขึ้นจากตอนแรกที่เป็น ห้าร้อย กว่า เป็น เจ็ดร้อย กว่า พอหมดปุ๊บก็จะระเบิดของมันไปเอง ปุ้ง โอเค ต่อมานะคะ อันนี้คือหมดกลุ่มฮิวหมู่แล้ว หลักๆ กลุ่มฮิวหมู่ก็จะประมาณนี้ มาดูกลุ่มอื่น อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มเสริมบ้าง อันนี้นะคะ Neutral Sec ทันทีที่กดนะคะ มันจะช่วยให้เอ่อ healing ของเราเนี่ย potency คือประสิทธิภาพในการ heal ของเราเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งระยะเวลามันอยู่ได้ทั้งหมด ยี่สิบ วิ มันจะมีเหมือนกับ healer สายอื่นๆ กลุ่มอื่นๆ ที่เขามีท่าประจำตัว อันเนี้ยคือเป็นท่าประจำตัวของ healer แต่ละสายเลยที่เขาจะมีของเขาเอง ก็คือเป็นท่าที่ทำให้เขา heal แรงขึ้น อย่างกลุ่ม White Mage เนี่ยเขาก็จะมีท่ากางปีกของเขาอ่ะอะไรอย่างนี้ อันนี้คือเป็นของ Astro พอกดแล้วก็จะมีดาวรอบตัวอย่างนี้ อ่า สวยๆ สวยไหม เป็นดาวแบบนี้รอบตัว อ่ะ ต่อมา Synastry นะคะ Synastry คือถ้าจับคู่กับเพื่อนในทีมของเราปกติจะจับคู่กับแท้ง ซึ่ง Synastry เนี่ยแนะนำให้เอาไปใช้กับ การลงดันเท่านั้น เพราะว่า Synastry เนี่ยทันทีที่เรา bond กับคู่ของเราใช่ไหมสมมติเราจับคู่ bond กับแท้งเนี่ยมันจะมีระยะเวลาทั้งหมด ยี่สิบ วินาที ซึ่งมันจะทำให้ท่า heal ที่มาจาก Benefic เท่านั้นส่งผลให้คู่ของเราเนี่ยเป็นเหมือนแบบ heal ได้รับ heal จากผลของ Benefic ไปด้วย ซึ่งมันจะมีผลจาก Benefic เท่านั้นไง คือท่าอื่นอ่ะ คือเราไป heal ท่าอื่นอ่ะ ไอตัว Synastry มันก็ไม่ได้นึกออกใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย ก็ เอาไปเล่นกับการลงดันแล้วก็กด Benefic มันคุ้มกว่า อ่ะ ก็อันนี้ให้รู้ไว้เป็นท่า Synastry จับคู่ ต่อมา Ascent นะคะ Ascent คือท่าพื้นฐานของ Healer ทุกกลุ่มเหมือนกัน อันนี้คือท่าชุบ คือใครตายแล้วก็ชุบขึ้นมา อ่ะ อันนี้คือท่าสำหรับ Astro ก็จะชื่อว่า Ascent ของ White Mage เขาก็จะเป็น Raise ของท่าของอาชีพอื่นเขาก็จะเป็นชื่ออื่น อ่ะ ต่อมานะคะ Celestial Intersection อันนี้จะเป็นกลุ่มของการไปแปะเกาะของ Astro และ Celestial Intersection นะคะ พอแปะเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะได้ Cure Potency ด้วย แล้วเราก็จะได้ Barrier ให้กับเพื่อนด้วย อ่ะ อันนี้ก็ปกติก็คือถ้าลงดันอ่ะ ชีวาก็จะแปะให้แท้งหรือว่าแท้งต้องรับ Tank Buster ชีวาก็จะแปะให้แท้งแต่มันมีอีกอันนึงที่มันหนากว่า ก็คืออันที่ชื่อว่าเอ่อ Exaltation Exaltation เนี่ยเป็น instant เหมือนกัน ก็ลด damage ที่ได้รับลงจากคนที่เป็นเป้าหมายที่เราไปแปะอันนี้เอาไว้ให้อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีระยะเวลาในการลดตรงนั้นทั้งหมด แปด วินาทีใช่ไหม มันมี เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยก็คือ แปะเสร็จปุ๊บอะทันทีที่ไอตัว exaltation อะมันหมดลงคือ แปด วิจบไปแล้วใช่ไหม มันจะคืนเลือดกลับมาให้ทั้งหมด ห้าร้อย potency ก็เอาไว้แปะรับพวก Tank Buster หรืออะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันก็แปะให้แทงไป อันต่อมาคือท่าที่โกงมาก เลเวล เก้าสิบ ของ Astro นะคะ คือ Macrocosmos Macrocosmos เนี่ยมันจะแปะเหมือนแบบ เป็น status ให้เพื่อนทุกคนในสนามนะเวลานั้นใช่ไหม ซึ่งพอแปะเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อ มันจะทำ damage ให้ monster ที่อยู่ในระยะเดียวกันตรงนั้นด้วย สองร้อยห้าสิบ potency แล้วก็จะลดลงตามจำนวน monster ที่ไกลออกไป คือตัวแรกที่โดนอ่ะจะโดนไป สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวอื่นๆก็จะค่อยๆลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ตอนนี้สถานะ Macrocosmos มีความโกงยังไง ก็คือพอแปะ Macrocosmos ใช่ปะ มันจะมีระยะเวลา Macrocosmos ทั้งหมด สิบห้า วิ เวลาเรา absorb damage อะไรก็ตามที่เรายังอยู่ในสถานะของ Macrocosmos ใช่ปะ เรากดใช้มันอีกทีหนึ่งอะมันจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์กลายเป็น Microcosmos แล้วมันจะคืนเลือดกลับมา อ่า เพราะงั้นเนี่ย มันโกงมากไว้รับ damage เพราะว่าปัจจุบันอ่ะบอสส่วนใหญ่อ่ะมันจะทำ damage แบบต่อเนื่อง คือแบบตุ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 บแล้วพอตุบสุดท้ายปุ๊บเรากดเอ่อ Macrocosmos อีกรอบเพื่อ elect ท่าที่เป็น Microcosmos อ่ะมันก็จะทำให้เด้งเลือดกลับมาได้ทันทีจาก damage ที่เราได้รับไป มันก็เลยโกงนะคะ ก็เอาไปลองใช้กันดูสำหรับ Macrocosmos นะ ต่อมากลุ่มสุดท้ายของสาย Astro นะคะ ยิง นี่คือท่ายิงเป้าหมายเดี่ยว นี่คือท่ายิงเป้าหมายหมู่ และนี่คือท่าแปะ dot ซึ่ง dot ของ Astro อยู่ที่ สามสิบ วินาที พอมันใกล้หมดก็ต่อ dot ตามปกติสำหรับเกม Final Fantasy มี dot ก็ต่อ dot จบแล้ว หลักๆก็น่าจะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับไกด์ basic พื้นฐานสำหรับผู้เล่นใหม่ในอาชีพนักโหราศาสตร์หรือ Astrologian เนี่ย ก็ถ้าสังเกตนะคะ เวลาลงดันนะจะเห็นว่าชีวัตเนี่ยจะคอยเปิดไพ่ตลอด ก็คือจะมีไพ่ติดตัวอยู่ตลอดเพื่อที่จะไว้คอยแจกไพ่ แล้วก็คอยสลับไพ่เพื่อหาดอกใหม่ เพื่อให้ได้ดอกไม่ซ้ำกันนะคะ คืออย่างที่บอกไปว่าเราจะไม่เอาดอกเดียวอยู่แล้ว ก็จะเอาหลายดอกเนาะ ระหว่างที่วิ่งไปใน dungeon นะคะ ก็แปะ dot ให้มอนตัวอื่นๆไปด้วย ก็แปะให้หมดทุกตัวเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เป็น instant แล้วเราก็แปะได้ อันนี้คือเทคนิคการเล่นของชีวะนะ แล้วระหว่างนั้นอ่ะก็คือแปะ regen ให้กับแท้งไปด้วย ให้แท้งเขาสุขภาพดี ซึ่งแท้งวันเนี้ยของชีวะเป็น warrior ก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเขาเท่าไหร่ เพราะว่า warrior อย่างที่รู้ว่ามันเป็นอาชีพที่ดึงเลือดคือเลือดให้ตัวเองได้ง่ายนะคะ ก็เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปทำ damage ระหว่างที่ยืนเฉยๆนะคะ เห็นว่าเลือดมันโอเค ทุกคนโอเคหมดเนี่ย ก็ชีวัตก็จะเอ่อเน้นยิงอย่างเดียวเลย แล้วก็แจกไพ่ยิงแจกไพ่เป็นหลักนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยสำหรับอาชีพ Astro เนี่ย มันคือความ challenge อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราต้องคอยสังเกตว่าเรามีไพ่อะไร เราไพ่เราแจกให้ใครได้บ้างอ่ะเพราะงั้นเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นความ challenge แล้วก็เป็นความสนุกที่ชีวัตพบสำหรับอาชีพ Astro ชีวัตก็เลยชอบอาชีพนี้มากๆ คือถ้าให้จับเนี่ย ก็เลือกจับ Astro เพราะว่ามันเป็นอาชีพสาย healer ตัวแรกที่ชีวัตเลือกเล่น แล้วก็ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดเลย อ่ะ เห็นปะวิ่งวิ่งมาชีวัตก็จะจั่วไพ่ละ จั่วไพ่ขึ้นมา อย่างน้อยมีไพ่ติดไว้ก่อน เราก็ยิงก่อน อ่ะ อย่างที่บอก ถ้าเราไม่ยิงอ่ะ เราแจกไพ่ไปอ่ะ มันไม่ได้ดอกกลับมา เราก็ต้องยิงก่อนเนาะ เพื่อที่จะแจกไพ่เอาดอก แล้วจากนั้นอ่ะ เราเห็นว่าเรามีไอ้ Lord of Crown ใช่ไหม ไอ้เห็นปะ Minor Arcana ของชีวัตเป็น เป็นสีแดง ตอนเนี้ยถามว่าด้วยความที่ไอ้ Lord Lord of Crown ไอ้ Minor Arcana เนี่ย มันคือเอฟเฟกต์แบบหมู่เป็น เอ โอ อี เนาะ ชีวะก็จะเก็บตรงเนี้ยไว้รอเจอมอนกลุ่มใหญ่ แล้วก็ปล่อยไอ้ Lord of Cloud น่ะทีเดียวเพื่อทำ damage เนาะ ระหว่างนั้นเนี่ยชีวะก็จะยิงไอ้ Gravity ไปด้วยทำ damage หมู่ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยไอ้ Lord of Cloud ไปเนี่ย อ่ะ ก็ปล่อยออกไป แล้วก็อย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการเล่นสำหรับใน dungeon สำหรับ healer เนี่ย หลักๆก็จะมีแค่ประมาณนี้ก็คือดูแลแท้ง ดูแลเพื่อน ปล่อย buff อ่า อันนี้ก็แปะแปะลงไปเนี่ย มีอะไรก็แปะแปะลงไป อย่างเมื่อกี้ก็คือแปะ Early Star แล้วก็ปล่อยให้มันเด้งไป อืม แล้วก็เวลาเห็นว่าแท้งเนี่ยเลือดเหลือเท่านี้เทียบกับจำนวนมอนนะ ก็ไม่ต้องไป heal tank นะ ก็ยิงมอนเถอะให้มันตายลง เราจะได้ไม่เปลือง heal ของเราด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วเนาะ ก็หวังว่าไกด์นี้จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เข้าใจอาชีพ Astro กันมากขึ้น แล้วก็ เอ่อ เปิดใจเล่นอาชีพที่ต้องใช้ skill มือปลาหมึกกัน <laughs> มากขึ้น เข้าใจมันเล่นยากจริงๆ แต่พอเข้าใจแล้วมันสนุกจริงๆสำหรับอาชีพนี้ แจกไพ่จั่วไพ่แจกไพ่จั่วไพ่เป็นเจ้ามืออะไรอย่างเงี้ย เออ สนุกดี แต่ก็ถ้าเล่นคอนเทนต์ที่มันสูงขึ้นไปมันก็ยากแหละ เออ ชีวะก็เข้าใจ ก็ค่อยๆลองดู อย่างชีวะก็ไม่กล้าเอาไอ้ตัวนี้ไปลง Savage tier ปัจจุบันเหมือนกันยากเหลือเกิน ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องชีวะกันต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แวะเข้ามาดู ยี่สิบ กว่านาที เฮ้ย มันก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะ มันก็ถือว่าระยะเวลายังได้อยู่หรือเปล่า คือตอนแรกชีวะนึกว่ามันจะยาวกว่านี้ เพราะว่ามันมีเรื่องไพ่เรื่องอะไรอย่างงี้เข้ามาเยอะมาก แต่ว่าเอาจริงๆไพ่มันก็กินไปครึ่งคลิปแล้วปะ <laughs> เออ ก็ถือว่ายังอยู่ในระยะเวลาที่พอรับได้นะ ยี่สิบ นาที ตอนแรกนึกว่าจะยาวสักประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีอะไรอย่างงี้ ไม่ถึงเว้ย ดี อ่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากที่แวะเข้ามาจริงๆ ขอบคุณมาก แล้วก็ Merry Christmas ด้วยทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็เป็นคริสต์มาสที่ดีนะ ปีหน้าปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนได้เจอแต่สิ่งดีๆ พบเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ฝากช่องชีวะต่อไปด้วย จะพยายามเข็นคลิปออกมาบ่อยๆ จะพยายามไม่อู้ คือพลังงานชีวะต่ำมากเลย แต่ด้วยความรักที่ชีวะมีให้เกมกากๆนี่ แล้วก็คนดูทุกคนฝากตัวต่อไปด้วยนะคะ ปีหน้า ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะ บ๊ายบายจ้า